ในปีพุทธศักราช 2199 กรุงศรีอยุธยาอันรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ ควันจากพระเมรุของพระเจ้าปราสาททอง พระมหากษัตริย์ผู้ทรงอำนาจและบารมี ยังคงอยู่ในความทรงจำของชาวสยาม พระองค์ทรงสวรรคตหลังจากครองราชย์มายาวนานถึง 27 ปี ทิ้งไว้เบื้องหลังคือความโศกเศร้าอาลัย และที่สำคัญกว่านั้นคือ บัลลังก์ทองอันว่างเปล่าที่พร้อมจะปลุกเร้าสงคราม การแย่งชิงอำนาจและราชบัลลังก์ ตามกฎมนเทียนบาน เจ้าฟ้าชัยพระราชโอรสองค์ใหญ่ของพระเจ้าปราสาททอง ผู้ทรงดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชอยู่ก่อนแล้วนั้น ย่อมเป็นผู้มีสิทธิ์โดยชอบธรรมในการสืบราชบัลลังก์ เหล่าเสนาบดีข้าราชการผู้ใหญ่ ต่างถวายความจงรักภักดี เจ้าฟ้าชัยจึงเสด็จขึ้นครองราชสมบัติทรงพระนามว่าพระสรรเพชญ์ที่ 6 บรรยากาศในพระนครหลวงดูเหมือนจะสงบลงชั่วขณะ แต่ภายใต้ความสงบนั้น คลื่นใต้น้ำแห่งความขัดแย้ง และการช่วงชิงอำนาจกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน พระสรรเพชญ์ที่ 6 นั้น แม้จะทรงเป็นพระมหากษัตริย์โดยชอบธรรม แต่พระองค์กลับมีพระพลานามัยไม่สมบูรณ์นัก ประกอบกับอาจจะยังขาดประสบการณ์ และความเข้มแข็งทางการเมืองเฉกเช่นพระราชบิดา ในขณะเดียวกันพระอนุชาของพระองค์คือ เจ้าฟ้านารายณ์ผู้ทรงพระปริชาสามารถมีไหวพริบที่หลักแหลม และเป็นที่รักใคร่ของเหล่าขุนนางและทหารจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองกำลังทหารอาสาชาวต่างชาติ ต่างก็เฝ้ามองสถานการณ์อย่างตรึงเครียด อีกพระองค์หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในช่วงเวลานี้คือ พระศรีสุธรรมราชา พระอนุชาของพระเจ้าปราสาททอง นั้นก็คือพระเจ้าอาของทั้งพระสรรเพชญ์ที่ 6 และเจ้าฟ้านารายณ์ พระองค์ก็ทรงมีฐานอำนาจและผู้สนับสนุนอยู่ไม่น้อยเช่นกัน เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน ข่าวลือเรื่องความไม่พอใจในหมู่ขุนนางบางกลุ่มต่อการบริหารบ้านเมืองของพระสรรเพชญ์ที่ 6 บ้างก็ว่าพระองค์ทรงอ่อนแอเกินไป บ้างก็ว่าทรงฟังแต่คำยุยงของเหล่าขุนนางที่ใกล้ชิด เจ้าฟ้านารายณ์ซึ่งในขณะนั้นทรงดำรงตำแหน่งสำคัญทางการทหาร ได้เริ่มรวบรวมกำลังพลและพันธมิตรอย่างลับๆ พระองค์ทรงเล็งเห็นว่า หากปล่อยให้สถานการณ์ดำเนินต่อไป อาจเกิดความระส่ำระสายต่อแผ่นดิน และที่สำคัญ บัลลังก์อาจตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ไม่เหมาะสม พระองค์จึงตัดสินพระทัยร่วมมือกับพระศรีสุธรรมราชา เพื่อวางแผนการชิงราชบัลลังก์จากพระเจ้าฟ้าชัย ในที่สุดวันแห่งการตัดสินชะตาก็มาถึง เจ้าฟ้านารายณ์และพระศรีสุธรรมราชา พร้อมด้วยกำลังทหารที่จงรักภักดี ได้เคลื่อนพลเข้าควบคุมจุดยุทธศาสตร์สำคัญในพระนครหลวงอย่างรวดเร็ว กองกำลังของพระสรรเพชญ์ที่ 6 ซึ่งไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือกับการก่อการครั้งนี้ จึงถูกจู่โจมและแตกพ่ายไปในเวลาไม่นาน สมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 6 ทรงถูกจับกุมพระองค์ และตามราชประเพณีโบราณของการจัดการกับเชื้อพระวงศ์ผู้พ่ายแพ้ในการชิงบัลลังก์ พระองค์ทรงถูกนำตัวไปสำเร็จโทษ ณ วัดโคกพระยา เป็นอันสิ้นสุดรัชสมัยอันแสนสั้นของพระองค์